สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ
ครับ
แล้วก็อ้ายถามแหม่มเรื่องของว่าไปบ้าน
อาจารย์เผ่าทอง
อาจารย์เผ่าทองและที่แหม่มบอกว่าแหม่มได้พุทธรูปมาเนี
อ่า เออเป็นยังไง่ฮะ
ยนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันนะ เพราะว่าอาจารย์เองท่านมีเรื่องของประวัติปางพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ทีนี้แหม่มเนี่ยก็เลย ให้อาจารย์อธิบายให้ฟัง
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่ ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันกันนะคะ ก็คือเรื่องของ พระเกตุมาลา เวลาเราเห็นพระพุทธรูปใช่ไหมคะก็จะมีที่พระเศียร
ครับครับ อ่าฮะ
เราก็จะเห็นว่าจะมีเหมือนกับเป็น พระเกศเนี่ยเหมือนมวยผมใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วท่านอาจารย์ก็อธิบายว่าคืออะไร
ใช่
มีความเป็นมายังไง รวมไปถึง
อืม
พระฉัพพันธรังสีด้วย
อืมอืม
นะคะก็เลยนำคลิปของอาจารย์ที่อธิบาย
อ๋อเออเออดีดีดี
นะคะมาให้กับแฟนๆรายการธรรมในใจได้ฟังกันนะคะ
องค์นี้นะครับ ถ้าคนทั่วไปดูก็จะบอกว่าเป็นพระสาวก เพราะอยู่ในท่ายืนพนมมือนะฮะแต่ว่าที่ผมดูเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานก็คือพระอนาคตพุทธเจ้า
อืม
เพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ย พระสาวกเนี่ยจะไม่ได้ประทับยืนอยู่บนฐานบัวตรงนี้คือฐานบัวนะส่วนนี้ เราเรียกว่าฐานบัว แต่ว่ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าเพราะเป็นอนาคตพุทธเจ้าดังนั้นจึงมีพระเศียรเกลี้ยงยังไม่มีพระเกตุมาลาคือโหนกนูนบนพระเศียร
อ๋อ องค์นั้น
ตรงเนี้ยเนี่ย นูนตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้เรียกเกตุมาลาและนี่คือรัศมี
อ๋อ
นี่คือพระเศียรนี่เกตุมาลาแล้วก็นี่รัศมี
อ๋อ
ที่เราเรียก ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย เนื่องจากสติปัญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ยมหาศาลมาก ทำให้มีจริงๆคนจะตรัสรู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสมองท่านต้องเหนือมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้
อืม
มันสมองในพระเศียรเนี่ยมันแน่นขนาดจนกระทั่งดันกะโหลกศีรษะให้ปูดขึ้นมาเป็นพระเกตุมาลา
อ๋อ
แล้วจากนั้นเนี่ยส่วนที่ปูดขึ้นมาเนี่ย ก็พวยพุ่งฉับพันธรังสีที่เราเรียกว่า ฉับพันธรังสีคือรังสีหกสี รังสีหกสีเนี่ยไม่ได้เปล่งมาจากพระเศียรตรงนี้แต่เปล่งออกจากพระเกตุมาลา
อ๋อ
เปล่งออกมาเป็นหกสี ดังนั้นเนี่ยพระศรีอริยเมตไตรยังไม่ได้มาตรัสรู้ในโลกนี้เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นพระเศียรเกลี้ยงอยู่
อืม
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะบางเรื่องบางราวนะถ้าเราได้รับฟังความรู้อะไรแบบนี้มันก็ทำให้เราได้ไปอธิบายแล้วก็ บอกลูกหลานเราได้นะคะอ้ายเวลาเราไปเจอทำให้เรียกว่าอะไรนะคะ
ครับ
ความรู้เหล่านี้เนี่ยก็สร้างความประทับใจเนาะ
อืม
ให้กับทุกๆคนที่ได้ฟังอะไรเงี้ย
ครับ
นะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจด้วยในการปฏิบัติธรรม
ครับ
นะคะ
มาที่สโลกเซนปริศนาธรรมวันนี้เนี่ยสโลกนี้แหมเหมาะเหลือเกินนะฮะเข้ากับเรื่องราวที่เราได้ฟังจากแขกรับเชิญวันนี้นะฮะบอกว่าหมื่นใดไม่เท่ายอมถอยปล่อยวาง ความจริง ไร้รู้แจ้งแลภาวนา กลางนภาลอยเด่นจันโพ บัววิสุทธิ์บ่มเพาะในโคลนตมเป็นสโลกของอาจารย์ ฉือโซ่ฮวายเซินนะฮะราชวงศ์ซ่งนะครับในฝ่ายของเซนเนี่ยเขาถือว่าการปล่อยวางเป็นธรรมะขั้นสูงสุด สำคัญยิ่งถ้าปล่อยวางได้อย่างอื่นแทบไม่ต้องพูดถึงนะปล่อยวางให้ได้นะครับถ้าเมื่อไหร่ปล่อยวางได้เนี่ยเปรียบประดุจดัง ดวงจันทร์ วันเพ็ญที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้า ดอกบัวที่ผุดมาจากโคลนตม นะฮะพูดง่ายๆเราอยู่ในโลกียะแต่เรา บังเกิดโลกุตระ ได้
ค่ะด้วยการปล่อยวาง
นะฮะ ปล่อยวาง
แขกรับเชิญของเรานี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะ
ครับ
ถ้าที่ฟังมาเนี่ยนะอ้ายแหม่มรู้เลยว่าแบบท็อปเองเนี่ยนะคะก็ปล่อยวางได้ตั้งหลายเรื่องเลยนะคือพอเราเข้าใจหมวดเขาปล่อยวางแล้วเนี่ยเรื่องราวอื่นๆมันก็ง่ายแล้วโดยเฉพาะเขามีเวลา ในการที่จะไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยไปปฏิบัติธรรมฉันไม่มีเวลาหรอกแต่ท็อปในงานเขาอยู่ตลอดนะแต่เขาก็จะหาเวลาแล้วเขาแบ่งเวลาแล้วก็จะไปไหมปล่อยวางเรื่องงานได้
ครับ
เรื่องลูกอีก ก็ปล่อยวางได้อีก
อืม
เราก็ไปฟังเรื่องราวของท็อปดารณีนุชกันต่อเลยนะคะ
สิ่งที่ทุกวันเราออกไปเราก็ไปเก็บแต้มอะค่ะ ทุกวันเราก็ไปเก็บแต้มบุญแต้มบาปของเรากลับบ้านมาวันนี้เราก็ เสียแต้มบุญของเราไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำบุญน่ะ
อืม
เราเก็บของเราทุกวันอยู่แล้วแต่บุญมันคือความสบายใจเพราะนั้นคือการที่เราแบบได้ออกไปเสียสละเงินหรือว่าใส่บาตรอะไรเงี้ยเป็นการสละออกใจเราเอิบอิ่มปิติเนี่ยปิติในบุญเก็บไว้ระลึกถึงก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นฐานที่ดีอย่างน้อยเราก็เชื่อมั่นในตัวเองในความดีงามของเราอ่ะเพื่อเราจะทำอะไรแต่อย่างที่บอกอะเชื่อมั่นไม่ใช่เพื่อจะแบบ ฉันมีบุญฉันดีฉันอะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ยสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เรา
อืม
มีชีวิต มีสติเอาไว้ใช้กับการดูแลตัวเราเองอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนกับเราตายช่วงไหนมันก็ ไม่กังวลมาก
อืม
อาจจะไม่ถึงกับหลุดเลยอะพี่แต่ว่า
ค่ะค่ะค่ะ
ในวันนี้ก็ตายได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูนะ
ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะเราก็ยังพอมีอะไรติดตัวไปบ้างอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรียกว่าคิดทบทวนตลอด
ก็หมั่นพยายามให้เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้โลกปัจจุบันนี้โดยโทรศัพท์เขาจะพาเราออกไปหลงระเริงอย่างเมามันอยู่แล้ว
ค่ะ
ตรงนี้เป็นอันที่เป็นจุดอ่อนของหนูแล้วหนูก็รู้ตัวเองหนูก็พยายามจะแบบเฮ้ยบางทีอยากจะฟอสตัวเองนะกิเลสมันดันมากเรื่องอื่นอะไรได้หมดนั้นทำไมเธอชอบดูโทรศัพท์ หนูก็ต้องมาทบทวนทำไมอ่ะเธอชอบดูตัวเธอเองเหรอหรือเธอชอบไปดูเรื่องคนอื่น
อืม
เธอชอบเห็นตัวเองแบบอะไรอย่างเงี้ยสำคัญเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ต้องคอยดูตัวเองอยู่เรื่อยๆถ้ายังใช่อยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ยอมรับก็แกก็ยังเป็นอยู่เอายังไงอะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะไม่ใช่แบบไม่เอาไม่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเป็น
อา
แกนี่แหละเป็นแล้วไม่รู้ตัวด้วยมันลึกนะเว้ยอะไรเงี้ยบางอันน่ะ
อาๆ อา
ไม่เราอยากจะช่วยเขาโปรโมทไอ้นี่อย่างนี้อย่างงู้นไงแกอยากให้เขาเห็นว่าแกก็ไปที่นั่นใช่ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็สนุกดีอะพี่คือเหมือนกับเราไปเจอเรื่องจริงก็มานั่งแบบมีสติคอยตบตัวเองเตือนตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็มันก็ดีกว่าที่แบบดีกว่าไปเตือนคนอื่นเขาด้วย
อ๋อค่ะ
อืม
อะไรอย่างงี้เพื่อนๆที่เคยแบบว่าร่วมวงดื่มด้วยกันหรือยังไงมาถึงทุกวันนี้เออ
ก็ไปปฏิบัติธรรมกันสิคะพี่
อืม
แล้วไม่ปฏิบัติธรรมก็จะทำบุญก็จะเป็นขั้นทานกันแต่ทำแบบ กันอย่างบ้าคลั่งคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างถ้าเราชวนนะเขาก็จะเชื่อแล้วก็ทำบุญด้วยกันทำบุญบางคนก็ไปภาวนาหรือก็คืออย่างบางคนฐานเขาดีอย่างก้องอ่ะเราก็จะบอกเธอเห็นเขาเป็นแบบ
ค่ะ ก้องปิยะ
ทางโลกอะไรพี่เชื่อไหมสมัยเที่ยวตอนคบกันใหม่ๆหนูต้องไปรอมันสวดมนต์น่ะตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นน่ะนางสวดมนต์ทุกวันนะ
อืม
สวดมนต์ทุกวันแล้วก็อะไรของนางไม่รู้แต่เป็นจะสวดเป็นคาถาเป็นอะไรก็ตาม108คาถาป้องกันตัวเองเลยแต่เขาก็สวดมนต์พอเราโตมาเราบอกเธอรู้ไหมทำไมเธอถึงเป็นที่เมตตาใครก็รักคุยกับเธออะไรเพราะเธอสวดมนต์ไม่เคยขาดเธออย่าขาดนะ
อ๋อ
อืม
อืม
ทำต่อไปมันก็มาเตือนกันหรือว่าบวกให้เขาเห็นคุณค่าแล้วเขาก็ยิ่งทำต่อ
ค่ะ
สิ่งที่ดีก็ดีกับตัวเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม อืมอืม
มค่ะเรียกว่า17ปีนี้ปฏิบัติตลอดเลยเนาะแล้วก็ทบทวนงั้นเราก็มีเรียกว่าธรรมะข้อไหนที่เราคิดว่าช่วยเราได้เยอะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองอะค่ะ
ค่ะหนูว่าธรรมะเนี่ยมีหลายแง่หลายมุมนะคะเยอะมากเลยในการที่เอามาใช้ถามว่าเป็นข้อไหนหนูบอกว่าหนูเลือกใช้
ค่ะ อา
เพราะว่าการที่พอเราถามตัวเอง มันทำให้เราเลือกจะหยิบข้อธรรมะอันนั้นอันนี้ออกมาใช้ตั้งรับแต่ละเรื่องต่างกันไป
อืม
เหมือนเรารู้แล้วว่าเรามีอาวุธอันนี้อยู่นะเอามารับกับกิเลสเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เฮ้ยอย่าไปยุ่งเขาเลยก็อุเบกขาไปซะ
อืม
เรื่องนี้ พูดไม่เข้าหูเลยเฮ้ยมึงเมตตาเขาไปก็เจริญเมตตาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็จะรับด้วยวิธีอย่างเงี้ยเอานะเฮ้ยบางอันก็อย่าเพิ่งไปดูนะอย่าเพิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
มันทำให้เราแบบ จะถามว่าเป็นข้อไหนหนูก็ไม่สามารถจะตอบได้แต่หนูก็เอาทุกๆอันนะคะแล้วทุกวันที่เราได้สละอะไรออกไปอ่ะ
อืมอืม
ใจมันสบายหรือพี่เชื่อไหมความรู้สึกหนูจะซาบซึ้งร้องไห้กับเรื่องความกตัญญูของคน หรือคนเมตตาเนี่ยมันเป็นอาหารของจิตหนู เขาถึงเราทำเองด้วยแล้วก็เราเห็นคนอื่นทำเราก็ชื่นชมแล้วเรามีความสุขแล้วก็โอ้ดีใจแล้วมันอิ่มเอิบอิ่มอ่ะอย่างนี้เราก็เก็บเอาไว้สิใช่ไหมฮะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
อืม
เรียกว่าฝึกสติตลอดนะ ถ้าที่พี่ฟังดูนะเหมือนกับว่า มีสติอะ
ก็พยายามแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรเรา คือหนูว่าอย่างนี้คนเราอ่ะเขาบอกว่าโอเคนอกจากบุญกับบาปนะที่เรามาสะสมกันในชาติภพนี้ต่างๆนานาตายไปแล้วก็บอกไม่มีอะไรเอาไปได้หรอกนอกจากบุญกับบาป
ค่ะ
อีกอันนึงที่เราควรจะเอาไปก็คือวิชาพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะ ก็คือเราจะได้มานั่งฝึกกันเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยที่เราทบทวนตัวเองอ่ะ
ค่ะ
บางทีหนูอาจจะเกิดชาติหน้าไม่ได้เป็นคนพุทธก็ได้แต่ของพวกนี้มันอยู่ข้างในเรา
อืม
มันจะแบบคอยให้ทำให้เป็นสร้างจิตเราให้เขาคอยแบบฝึกตัวเราอยู่เรื่อยๆ
ตัวธรรมะตัวธรรมะเนาะ
อืม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันจำเป็นเพราะว่าอะไร
อืม ค่ะ
ถ้าคนพุทธเราเชื่อในสังสารวัฏใช่ไหมคะเราเชื่อว่าเราจะต้องมีการเวียนเกิดเวียนตายกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเป็นโกฏเป็นแสนเป็นหมื่นล้านล้านล้านปีเพราะนั้นเนี่ย ใครไม่มีใครเดินทางไปกับเราหรอกนอกจากจิตเราค่ะอันนี้ท่านก็บอกอยู่แล้วหนูมันเข้าใจตัวเองจากการปฏิบัติธรรมว่าหนูมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อหนูจะมาอัปเกรดจิตวิญญาณหนู
ค่ะ อืม
ถ้าจิตวิญญาณนี้มันไม่ได้ทุกการยกระดับขึ้นน่ะไปชาติต่อไปหนูก็ตกต่ำไหมหนูจะอะไรยังไงเขาบอกว่าทำไมเราโกรธ แล้วเรามัวแต่แบบโลภมัวแต่หวงสมบัติตายแล้วมันตกอบายอ่ะ
อืม
ทั้งที่ทำบุญเยอะอ่ะถ้าบุญมันดึงขึ้นมาไม่พอกำลังบุญคือใจเราไม่มีความถูกฝึกมามากพอมันก็ไหลลงไปต่ำตอนนี้ขึ้นยากละ
อืม
อืม
อะไรอะหนูอันนี้เป็นคนพุทธนะเราก็เชื่ออย่างนี้
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเราก็ต้อง ยังมีลมหายใจก็คอยดึงเขาไว้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจะได้ไม่ลงต่ำอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะด้วยเหตุนี้หรือเปล่าถึงแบบว่าต้องหมั่นไปปฏิบัติตลอดแล้วก็อย่างล่าสุดนะ
อืม
ไปถึงตั้ง3 เดือนใช่ไหมคะเข้าพรรษาครั้งที่แล้วล่าสุดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือพอปฏิบัติธรรมมาถึงตรงนึงมันคิดกับบอกกับตัวเองว่า แล้วถ้าเรามีโอกาสทำอย่างต่อเนื่องมันจะดียังไงนะมันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากไปแต่ตอนนั้นมันเป็นมีโควิดก็ไม่ได้ไปใช่ไหมคะก็เสร็จก็มาพอมีโควิดก็ช่วยคน การช่วยเหลือคนนะพี่จิตก็ส่งออกเยอะมากเลยนะเพราะมันต้อง manage จัดการนู่นนี่วางแผนอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันก็เป็นถึงแม้ว่าจะคิดกุศลแต่มันก็เป็นเรื่องทางโลกอ่ะใจมันไม่ค่อยสงบใช่ไหมคะเราก็ไม่มีวัดจะไปมันก็โอ๊ยหงุดหงิดหงุดหงิดมั่งอะไรมั่งอะไรก็ไม่มีที่จะไปแล้วเราก็ กำลังไม่ดีพอที่จะอยู่ทำที่บ้านเขาบอกเราไม่เก่งพอจะทำวัดให้เป็นบ้านอย่างเก่งก็ได้แค่สวดมนต์ทุกคืน
อืม
<laughs> แต่นั่งทุกคืนไม่ค่ะ
อืม
พูดตรงๆเลยมันทำไม่ได้วัดนี่ด้วยแบบ บรรยากาศด้วยบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันทำให้เราทำได้
อืม
มันทำให้ทำอยู่สม่ำเสมอมันก็เลยแบบเอ้ยเราอยากไปนะอยากดูที่ว่ายาวๆจะเป็นยังไง ก็หาตอนแรกก็ทำงานไปด้วยก็ไปทำบุญที่นู่นที่นี่ก็ถามเขาดูอ่ะปรากฏว่าเนี่ยที่วัดดอยเนี่ยค่ะเขารับ3 เดือนเนี่ยเขาอนุญาตเราก็ไม่เคยไปเลยนะคะ ไปอยู่เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าของเขาในวัดจะเป็นอะไรยังไงไปถึงแล้วก็มีแต่ใจเราที่จะไปเนี่ยไปถึงวัดแล้วก็ เขาก็ท่านก็ให้อยู่กับคนนิสัยหนูก็ชอบไปอยู่คนเดียวไปอยู่หลังวัดไกลๆนู้นน่ะหนูชอบ
อ๋อ
แล้วก็แต่พอดีมีพี่อยู่คนเขาอยู่ก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อว่าเราจะได้อยู่ ง่ายๆปรากฏวัดมันใหญ่พี่เอ้ยหนูเดินวันก็หูย จากจุดที่หนูพักอะไปกลับมาประมาณโลกว่าทุกวันนะเฉพาะเที่ยวเดียวนะคะแต่เนี้ยวันหนึ่งเราต้องเดินอะสักอย่างน้อยอะก็ต้อง2 เที่ยวอะ
หมายถึงที่พักกับที่วัดน่ะเหรอคะ
ที่พักกับตรงที่จุดที่จะทำเป็นศูนย์กลางเวลาทำข้อวัดเราตื่นมาตี 3เนี่ยสีฟันล้างหน้าแล้วหนูก็จะต้องเดินมาเพื่อจะมาศาลา
อ๋อ
มาทำร่วมกับเขาพี่หนูโอ้โหคนบอกทำไมผอมก็หนูเดิน <laughs> สารแหน่เรื่องไปอยู่สักไกลแล้วไม่ย้ายกลับด้วยนะ เดินเป็นวันหนึ่งอย่างต่ำว่าเดินหนูเฉพาะเดินไปกลับที่พักก็เกือบ3 โลอ่ะหมายถึงไปกลับไปกลับในการทำอะไรของเราอะฮะ
ก็ไปกลับค่ะค่ะ เออเออเออ
แล้วมีอยู่วันพี่ที่ไปอยู่ด้วยกันนะแกไม่สบายหนูก็วิ่งหาอาหารให้แกไปมาไป6 เที่ยวพี่ ก็ตายแน่
ปฏิบัติธรรม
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 อันนี้สงส์ไงสุขภาพเลยแข็งแรง
เออ
แต่มันเหนื่อยหนูก็เป็นคอมมิตตัวเองเป็นนิสัยต้องตั้งเป้าไปถึงอยู่วัดก็ต้องเดินจงกรมอย่างน้อยในพรรษาวันละ2 ชั่วโมงอย่างน้อยนะฮะเย็นก็ต้องสวดมนต์ประมาณ40 นาทีใช่ไหมฮะแล้วก็ถึงทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้วเราก็นั่งภาวนาถึง4 ทุ่มหนูนั่งไม่เคยถึงหนูหลับหนูเหนื่อยมาก วันแรกๆไปอ่ะหัวใจเรามันไปอยู่กับตับป่ะ มันอย่างเงี้ย มันไม่ได้เต้นตุกๆมันเหมือน มันเหมือนกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนล้าอะไรเป็นอะไรเนี่ยหนูก็ตกใจเหมือนกันนะก็ดูตัวเองไหมมันจะตายไหมเนี่ยมันเป็นอะไร มันเหนื่อยมาก นั่งนั่งแล้วที่วัดเนี้ยเขาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติคือจะฟังเทศท่านอาจารย์แบนก่อนใช่ไหมคะพอสวดมนต์เสร็จฟังเทศท่านระหว่างที่ภาวนาซึ่งหนูไม่ชำนาญหนูฝึกของตัวเองมาด้วยการสวดมนต์เสร็จนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองเลยพอฟังท่านเทศปุ๊บ
อืม
เหนื่อย <laughs> สู้กับนิวรณ์ต่างๆหลับ หนูก็นั่งหลับแล้วไปแรกๆยุงก็เยอะพี่มีแบบตบก็ไม่ได้นะพี่หนูโซสั่งลูกเลย ซื้อหนูเอายากันยุงวางตรงหน้าหนู 5-6 ขวดฉีดแทบจะอาบแบบเพื่อสู้กับยุงเนี่ย
เออ
จนเพื่อนหนูที่เป็นพระบอกว่าเพราะว่าหนูไปให้น้ำหนัก กับความไม่ถูกต้องมากเช่นไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่ไม่เป็นระเบียบ หนูก็จะไปทุกข์กับเรื่องความสะอาดและเป็นระเบียบน่ะมันก็ต้องยอมรับสภาพจิตเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราไปอยู่วัดมันก็จะได้เห็นตัวเองแล้วก็ทุกข์มันอยู่ทุกที่
อ๋อ
สิ่งที่ไปอยู่วัดที่เราได้มาเราก็บอกว่าทุกข์เข้าไปกับเราทุกที่ ไม่ทุกข์จากร่างกายก็ทุกข์จากการปฏิสันถานกับคนนั้นคนนี้เขาว่าอะไรต่างๆคนนั้นถูกใจเราคนนี้ไม่ถูกใจ
เออ
อืม
มันเป็นอยู่ตลอดเราก็ต้องมาดูตัวเราเองอย่างเงี้ย แล้วเราก็ถึงได้มาคอยจับดูว่าเนี่ยความคิดพวกนี้คือกิเลสนี่หว่า นี่คืออคติเขานี่หว่าเนี่ยกิเลสทั้งนั้นเลยหล่อนนะปรุงแต่งทั้งวันเลยแล้วในวัดมันไม่มีอะไรนะพี่มันมีแต่เรื่องข้อวัดกับหาเพ่งโทษดู
อืม
สะอาดไม่สะอาดคนนี้มันเป็นคนยังไงอะไร
อืม
เราทั้งนั้นเลย
อ๋อเห็นชัดเลย
เห็นเลย
อืม
ไม่ชัดมันก็มีจนคนนวดต้องเตือนเขาจะมีแบบบางทีไม่ไหวนะฮะเรียกเขามานวด พี่ท็อป แล้วหนูว่าเป็นทำอะไรก็ทำความสะอาดมีวันนะพี่ดูนะแค่คิดไม่ดีนะ หนูก็ กวาดไม้กวาดได้ไม้กวาดเขายาวเวลากวาดก็จะกวาดศาลาใหญ่ๆ กำอะไรไม่รู้มุมโต๊ะค่ะเขาก็จะใช้เป็นสังกะสีหุ้มมาโต๊ะนิ้วเข้าไปเนี่ยฟุบเนี่ยมันตัดฟุบเนี่ยเล็บเนี่ยค่ะเลือดออกมาอย่างนี้ดูอย่างนี้นะบอกไอ้น้องคนนวดบอกพี่ท็อปดูสิแค่พี่คิดไม่ดีกับเขาเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรอ่ะเขามาจ่อรถอยู่ต้นคอแล้วเนี่ยถ้าจิตเราเป็นอกุศลเมื่อไหร่เนี่ยจิตไม่ดีปุ๊บเขาเอาพี่ได้ทันทีเลยมันก็เลยเราก็เลยแบบอ๋อได้สติก็เลยเฮ้ย
โอ้
ดูตัวเองเยอะๆเว้ยคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรมาเอาเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อจริงไม่จริงเราไม่รู้แต่เราเชื่อจริงๆนะพี่
เวลาของรายการธรรมในใจวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะเรื่องราวของท็อปนะคะยังมีต่ออีก1สัปดาห์ด้วยกันนะคะวันนี้ท็อปเองก็มาแบ่งปันเรื่องราวที่ตัวเองไปปฏิบัติธรรมยาวนานของชีวิตเลยนะปกติบอกไม่กี่วันแต่ว่าล่าสุดใน3เดือนช่วงเข้าพรรษาเมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะว่าอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยนะคะจะเจออะไรบ้างแล้วก็ไปฝึกปฏิบัติว่าถ้าฝึกยาวขนาดนี้เนี่ยเราจะเป็นยังไง
ครับ อืมฮะ
ต้องฝึกเท่านั้นแล้ววันหนึ่งเราก็จะเห็นผลเอง
ครับ
ว่าใจเรามันก็จะเบาสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ
และเราก็ไม่อยากจะเอาอะไรเนี่ยใส่ไปที่ใจเราอีกแล้วเพราะเรารู้แล้วมันหนักยังไงเบายังไงนะคะฟังเรื่องราวของท็อปได้ต่ออีก1สัปดาห์นะคะส่วนวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้แสดงว่า3 เดือนนี้ก็ได้ข้อคิดเยอะเนาะแล้วไม่เป็นห่วงลูกชายเหรอคะ
ไม่ฮะนิสัยเป็นแบบนี้ พร้อมตายฮะ ก็เราตายไปเขาอยู่ยังไงอะ
อ๋อ
แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้เธอก็ต้องอยู่กับแบบนั้นน่ะเราก็ มันก็ทดสอบสติปัญญาเขาเราก็ถือว่าปูมาให้ขนาดนี้แล้วว่าต้องทำอะไรอะไรอะไรที่เหลือต่อจากนี้ทำไม่ได้ไม่ใช่ธุระเราละต้องเป็นธุระของเขา
มีอยู่สองเรื่องใหญ่มากเลย หนึ่งคือสัมมาทิฏฐิ
อืม
รู้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก
ค่ะ
แต่จะทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งและที่สองคือปล่อยวาง หลายเรื่องมากที่ฟังมาตอนหลังเนี่ยคือปล่อยวางอย่างลูกอ่ะ
ค่ะ
บอกกัสตั้งสตินะลูกแม่ตายได้นะกัสลูกก็ตายได้จำเอาไว้ลูกมันเงียบแล้วก็เขาเคยมาสัมภาษณ์ลูกหนูว่าแม่เป็นคนยังไงอ๋อแม่ผมก็ไม่เหมือนคนอื่นครับเขาคิดว่าผมมาตายได้ <laughs>